ไม่ให้ผู้ช่วยแจกหนังสือเลย
ที่คอเขาเอามาได้ยังไงอ่ะ
คือป้าพิมพ์นี่ยังพูดว่าเมื่อวันสองวันขึ้นไปหาผู้ใหญ่นี่เลือกที่ผู้ใหญ่
ช่วยวัดนะครับ มันยังไงครับ
ครับครั้งแรกนะครับผมก็ เชิญชาวบ้านนะครับมาประชุมเพื่อปรึกษาหารือว่าเราจะทำการ
ผู้ใหญ่วัดอ่ะ
สมัยผู้ใหญ่คนก่อนนะ
เออ
แล้วผู้ใหญ่คนก่อนก็เสียไปใช่ไหมครับนะ
เสียไปแล้ว
ใช่
ต้องรอเวลาหน่อย
แล้ววัดเราเนี่ยมันก็มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์อยู่มันไม่ใช่วัดเพิ่งเกิดมามันเป็นวัดสมัย
โบราณ
โบราณอยากจะ เทศนิมนต์พระอาจารย์ไหนก็ได้ปะ
ก็มีแต่ชาวบ้านแหละความสมัครใจทั้งนั้นเลยเงิน 1,000 เนี่ย มันบอกตั้งแต่ช่วงโควิดแล้วก่อนโควิดด้วยซ้ำหลายเดือนมากแล้ว ผู้ใหญ่เขาก็บอกว่า ใครจะจ่ายก็จ่าย ใครไม่มีก็ไม่ต้องจ่าย มันความสมัครใจล้วนๆเลย
โอ้โห เขาขอบาท1,000 เดียวผมจะช่วย2,000เลย แต่ก็มัน ให้มึงดูหน้ามันทิ้งจะว่าไง เปล่าว่านะ
นี่คุณลุง กะช่วย2,000เลยใช่ไหมครับ
2,000เลย
จริงนะ
ไม่จริงอะ
ไม่จริงไม่จริง
บางคนเขาก็ว่าเขาไรบาทละพันเขามีเขาให้2,000บางนั่นเขามีสวนเขาก็ช่วยหมื่นเนี่ย มันไม่ได้บังคับ เขาไม่ได้บังคับเราเรื่องเนี่ยใช่แต่เราใจเรา วัดของเรา
ถูกหวยก่อนเนาะ
ทำบุญเนาะลาใหม่แทนหลังเก่า
อ๋อ
เป็นไงครับท่านอาจารย์
ก็ แล้วก็ เห็นกันอยู่ศาลาหลังเก่านั้นก็มันก็ ผุพังไปตามกาลเวลานะแบบว่าตอนนี้มันก็ทรุดโทรมเยอะแล้ว แล้วก็จะก่อสร้างหลังใหม่ไอ้ขั้น จะสมหรือหลังเก่ามาก็ไม่มีที่ทำบุญทำอะไรกัน ตั้งศพหรือทำบุญบวชอะไรเงี้ยมันก็ไม่มี ที่ทำเลยต้อง เพราะว่าต่อไปมันก็ชำรุดทรุดโทรมคงจะพังได้ แล้วก็ต้องเริ่มสร้างหลังใหม่เพื่อรอรับหลังเก่า ถ้ามันพังเราใช้ที่ด้านบนได้เสร็จเนี้ย ได้ญาติโยมทั้งหลาย การที่ วัดบ้านนอก วัดหนึ่งเนี่ย จะก่อสร้างอะไรขึ้นมามันไม่ใช่มีโทรศัพท์มากมายดอก มีการร่วมด้วยช่วยกันคนนู้นนิดคนนี้หน่อย กว่าจะเป็นศาลาเป็นกุฏิเป็นอะไรก็แล้วแต่มานานดังนั้นถ้า ญาติโยมทั้งหลายอย่าไปเข้าใจผิดว่า วัดสะพานหินนั้นไปขูดไปกดไปรีดอะไรเขาต่างๆถ้าคนที่พิจารณาแล้วมาดูแล้วลงพื้นที่แล้วเนี่ย ก็จะเห็นว่ามันเป็นสภาพของวัดเก่าจริงๆนะแล้วก็ ถ้าจะช่วยกัน คิดบูรณะ ไปสังกรต่างๆ วัดสะพานหินยังมีทำพิธีทางเยอะนะแต่ว่ามันไม่มีปัจจัยที่ทำ จึงมีคณะกรรมการมีผู้ใหญ่มีทั้งสองผู้ใหญ่ แล้วก็ผู้ช่วยอะไรนี้เข้ามาช่วยกันมาทำกันนะไอ้เจตนาต่างๆที่ว่าบางคนเขาเข้าใจผิดเขาจะใส่ โพสต์ลงไปอะไรลงไปนี่อันนี้ก็ไม่รู้เขาคิดยังไงหรือเขาเป็นอะไรนะเขาก็ น่าจะมาคุยกับทางวัดบ้าง อาจจะมาคุยกับไม่พอใจตรงไหนก็มาบอกกัน เพราะอันนี้มันกฎหมายนี่มีกฎอารมณ์อร่วยซึ่งกันและกันช่วยกัน
ครับ
ทางวัดนี่ไม่มีการติดขัดว่าจะไปกีดกันใคร ไม่ให้มาตั้งศพไม่มี อาตมาบวชมาตั้ง30 พรรษาเนี่ย มีแต่ช่วยไปทั้งตอนช่วยทั้งรถพังเลยช่วยกัน เอาศพมาแล้ว รับคนป่วยไปโรงพยาบาลตายเอาศพมาที่วัด ยืมรถซื้อกับข้าวต่ออีกพางานศพจะเสร็จเนี่ยมันอย่างนี้เนี่ยเป็นไป